เออ โอ้ย นี่ห้องมันเล็กเกินไปหรือว่า ของมันรกเกินไปก็ไม่รู้นะ มี พัสดุมาส่ง ดูเหมือนว่ามันจะมาจาก Cooler Master นะฮะ ผลิตภัณฑ์คูคูของคนคูคูแล้วก็มาสนับสนุนช่องคูคูของเราอีกแล้ว ทำไมมันมีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ เดี๋ยวมาแกะมาดูกันเลยดีกว่าเนาะ มา โอ้ มันคือ Qube ห้าร้อย เป็นเคส พี ซี นะฮะ โอ้โห อ่ะ ให้ดูข้างใน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่จัดเรียงมาแล้ว อย่างสวยงาม ก็น่าจะมีสี่ด้าน เอ่อ หกด้านเหมือนลูกเต๋าเนี่ยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง โอ้สีนี้แบบสวยเลยตัวนี้ ผมเห็นเคสตัวเนี้ยในรูปมันจะมี เอ่อ สามสีครับ เป็น สีขาวสีดำแล้วก็สีมากะลอง รู้สึกว่าชิ้นส่วนที่ผมมีเนี่ย มันจะเป็นมากะลองฮะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของที่มาในกล่องทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีชิ้นที่เป็นกระจกเนาะ เดี๋ยวนะ ยกขึ้นมา อันนี้จะมีน้ำหนักนิดนึงต้องระวัง แตกอะไรต่างๆ เคส สีสวยนะครับ แน่นอนว่าพวกน็อตประกอบอะไรมาก็มีให้ อันนี้ก็คืออยู่ในลังที่แยกมาต่างหาก คู่มือ การประกอบ อื้อหือ ชิ้นส่วนมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย ถามว่าคนไม่มีความรู้ในการประกอบคอม หรือว่าไม่ได้เล่นเกมบน พี ซี เป็นประจำเนี่ย มันจะทำได้เหรอเนี่ย แต่นะครับ แต่ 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 ผมว่านี่คือบทพิสูจน์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้า คนอย่างผมทำได้ คุณก็น่าจะทำได้ เพราะว่าเจ้า Qube ห้าร้อย เนี่ย มันคือแบบ Custom Case ที่ไว้ให้คุณประกอบเองอะครับ ถ้าคุณซื้อเมนบอร์ด ซื้อ Power Brick มาซื้อ การ์ดจอซื้ออะไรต่างๆมา แล้วคุณก็มาประกอบคอมพิวเตอร์ของคุณเอง ซึ่ง ผมคิดว่าในชีวิตคนเราเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นสาย พี ซี เนี่ยนะ ต้องมีโอกาสได้ทำเองอย่างน้อยก็สักครั้งแหละ คือปกติแล้วเวลาคนซื้อ เอ่อ พี ซี ใช่ไหม เขาก็เดินไปที่ร้าน แล้วก็เอาสเปคนี้สเปคนี้ครับ ยื่นกระดาษให้ทางร้าน แล้วก็ให้ร้านจัดให้ แต่อันเนี้ย มันจะเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่ง เหมือนเรา เรา เราซื้อจ่ายจบนะ ซื้อแล้วก็เอามาใช้งานจบ แต่ว่าอันนี้มันเป็นความสนุกอีกขั้นหนึ่งครับ ผมเคยประกอบเครื่องเล่น เอ่อ handheld ซึ่งเขาจะให้มาเป็นแผงวงจร เป็นนู่นนี่นั่น เป็นชิ้นส่วน แล้วก็มาประกอบเอง ซึ่งเมื่อประกอบเสร็จมันก็เล่น เล่นเกม handheld ได้ใช่ป่ะ แต่แค่ขั้นตอนของการประกอบ แค่การได้แบบว่า เฮ้ย ดูชิ้นส่วนนี้มันเสียบเข้ากับอะไรวะ อะไรเงี้ย มันก็เป็นเกม ซ้อนเกมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว มันน่าสนุกดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มาลองดูว่า ผมจะสามารถทำได้หรือไม่ โอเค ผมเพิ่งรู้ว่าเจ้าชิ้นนี้เนี่ย เอาไว้ใช้กับตัว power นะครับ ชวบเข้าไปแล้วก็มีน็อตให้ยึดนะครับ เรียบร้อย ชวบ ปั๊บ อ่า ตรงล็อกพอดี อ่า แล้วพอมันอยู่แบบนี้ปุ๊บ ก็จะลืมไม่ได้เลย เราก็จะต้องเอาสาย power เนี่ย เสียบนำเข้าไปแบบนี้ด้วย เพื่อให้มันพร้อมใช้งานไฟเข้านะครับ สายตัวนี้มันก็จะลากมาตรงนี้ อ่า เป็น power ตัวนอกอีกที ต่อไปจะเป็นชิ้นพัดลมและ อึบ นี่นะครับ ชิ้นตัวที่มีพัดลมนะครับ ได้มาสองหน้าแล้วนะ โอเค ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นสำคัญนะครับ ชิ้นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ front plate นะครับ เป็นชิ้นที่ประกบด้านหน้า ซึ่งผมเพิ่งจะเจอความลับอะไรของมันบางอย่าง ถ้าทุกคนสังเกตนะ นี่นะ ด้านหน้านี่คือปุ่ม power ใช่ไหม ช่อง ยู เอส บี อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่เห็นร่องนี้ไหมครับ เราสามารถที่จะง้างแกะ โป๊ะ นี่ ง่ายๆเลย นี่ แกะออกมา เป็นชิ้น front plate ด้านหน้าที่เป็นสีครับ จำได้ไหมว่าเขาส่งมาให้เราหลายสี อันนี้คือสีขาวเนาะ เพิ่งแกะออกมาสดๆร้อนๆเลย แล้วเรามีชิ้นสีชมพู ชิ้นสีไข่สีครีม แล้วก็มีชิ้นสีฟ้าด้วย เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวผมจะลองใส่สีชมพูดูนะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม พร้อมประกอบได้เลย แต่เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าเราลืมใส่เมนบอร์ด นี่คือเมนบอร์ดของเรา โอเค หลังจากที่หาเหลี่ยมอยู่นานนะ ผมหาแนววางบอร์ดได้ถูกแล้ว ก็คือวางลงไปแบบนี้ก็จะมีรูให้ยึดน็อตนิดหน่อยนะครับ เป็นจุดๆนะ ก็ต้องไขน็อตเข้าไปเพื่อให้บอร์ดมันอยู่ แล้วพวกซ็อกเก็ตช่องต่างๆ ก็จะมาโผล่ด้านหลัง อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ เดี๋ยวว่ากันต่อ โอเค อันนี้คือวันที่สอง <laughs> หลังจากที่ผมทิ้งการประกอบเจ้าคอมเครื่องนี้ไปแบบพักใหญ่ๆนะ ผมจะให้ดูว่าล่าสุดเนี่ย ผมทำอะไรไปถึงไหนนะ นี่นะครับ Power supply วางเมนบอร์ด เดี๋ยวต้องต้องมายึดเมนบอร์ดนะ มีการประกอบนู่นนี่นั่นไปนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลงมือต่อกันเลยจัดว่าค่อนข้างจะเลอะเลอะเทอะๆพอสมควร โปรดให้อภัย แต่ว่าเราพยายามจะทำเครื่องนี้ให้เสร็จให้ได้นะ จะเป็นคอมเครื่องแรก ที่ผมประกอบด้วยน้ำมือของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาละครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังดูผมประกอบอยู่อย่างใจจดใจจ่อเนี่ย เรามาดูข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับตัวเคส Cube ห้าร้อย นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โดยการวางขายเนี่ย ทางตัวแทนจำหน่ายเขาบอกว่าจะนำเข้ามา สอง รูปแบบก็คือเป็น flat pack เป็นการขายแบบแยกชิ้นส่วนมาในกล่อง เหมาะสำหรับคนที่อยากลองประกอบเคสด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่ม เพื่อหาวิธีประกอบคอมแบบที่ไม่เหมือนใคร โดยมี สอง ราคาครับ ราคาสีพื้นขาวดำเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนสีมากรองเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แบบธรรมดาครับจะเป็นการขายแบบประกอบเสร็จจากโรงงาน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เคสไซส์ไม่ใหญ่มากไว้วางบนคอม หรือว่าจับเคสวางนอนและยังได้ฟังก์ชันเหมือนเคสแบบ flat pack ทุกประการครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ สำหรับฟังก์ชันสำคัญของเจ้า Cube ห้าร้อย เนี่ยก็คือการที่มันสามารถใส่เมนบอร์ดได้ตั้งแต่เล็กสุด Mini ไอ ที เอ็กซ์ ไปจนถึงใหญ่สุด อี เอ ที เอ็กซ์ กรณี อี เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะใช้ได้เมื่อใช้ พี เอส ยู แบบ เอส เอฟ เอ็กซ์ ติดตั้งไว้ด้านหน้าเคส แล้วก็เมื่อใส่บอร์ด Mini ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ยสามารถใส่ พี เอส ยู ด้านล่างได้ครับ โดยเมื่อใส่บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ต้องย้าย พี เอส ยู ขนาด เอ ที เอ็กซ์ ไปไว้ด้านหน้าเคสแทน พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen สอง สอง ช่องนะครับ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบ กิกะไบต์ รองรับการใช้งานในเมนบอร์ดรุ่นใหม่ ถอดประกอบสลับตำแหน่งเปลี่ยนสีชิ้นส่วนได้อย่างอิสระ เช่น ย้ายหูจับเคสไว้ที่ด้านหน้าด้านหลังได้หมด เปลี่ยนสีโครงสลับ front panel ขาว ส่วนที่ใส่เมนบอร์ดหรือโครงยึดพัดลมทั้งบนและล่างเป็นสีดำก็ได้ ย้ายขารองเคสไว้ที่ฝาข้างเพื่อวางเคสแนวนอน ถอดโครงได้หมดจะเหลือแค่ฝาหน้ากับที่ใส่เมนบอร์ด แล้วทำเป็น test bench สำหรับใส่สลับสับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในคอมได้สะดวกก็ได้เหมือนกันนะอิสระมากๆเลย ให้อารมณ์เหมือนซื้อเฟอร์นิเจอร์จากอีเกียมาประกอบทีละชิ้น และอาจจะอยากสลับชิ้นที่เราชอบชิ้นไหนก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่มีเฟอร์นิเจอร์อีเกียในบ้านเยอะๆนะส่งธีมอารมณ์คล้ายๆกัน มีช่องวางการ์ดจอแนวตั้งแบบ Built-in และรองรับการ์ดจอที่มีขนาด สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับ คร่าวๆคือใส่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ขนาด สามร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตรได้แบบเต็มพอดี เมื่อใส่พัดลมมาด้านหน้า รองรับซิงค์ลมขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งซิงค์ลมของ Official ทาง Cooler Master เนี่ยใส่ได้ทุกตัว ชุดน้ำสามารถใส่ได้สูงสุดคือ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ทั้งด้านหน้า ด้านบน ด้านล่าง หรือติดตั้ง bracket ที่ด้านข้างของเคสก็ได้เช่นกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีกลุ่ม community สำหรับคนที่เล่นเจ้าตัว Cube ห้าร้อย ด้วยนะครับ ชื่อว่า Cube ห้าร้อย Thai Club ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนประสบการณ์สอบถามข้อมูล รวมไปถึงหาซื้อชิ้นส่วนอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Official มีแอดมินคอยกำกับดูแลครับ
ก็จะเป็นน็อตที่ ยึดเมนบอร์ด ใช่ไหม เรียบร้อย โฟกัสไหมเนี่ย กล้อง นี่นะครับน็อตตัวนี้ เรียบร้อย โอเค โอเค เราเห็นช่องน็อตชัดเจนอยู่นะ มันก็จะมีน็อตตัวนี้ แล้วมันก็จะมีอีกฟากหนึ่งด้วย ฟากนู้นก็จะมีตัวหนึ่งเหมือนกัน และด้านหน้าก็จะมีน็อตแบบนี้ประมาณ สามสี่ จุดเนี่ย สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย ให้เรายึดไปตลอดทั้งแนวเพื่อที่จะให้มันอยู่นะ ป๊าบ โอ้ ประกบกันแบบว่าพอดี เหมือนดีไซน์ทุกอย่างถูกออกแบบมันเอาไว้หมดแล้ว อ่า แบบนี้ อ่า อย่างเงี้ย โอ้ สวยแล้ว ชิ้นนี้คือฝาบน นะ มันจะมีด้านนี้จะคุมยื่นลงมาเยอะหน่อย ด้านนี้จะไม่มี ซึ่งด้านนี้มันจะอยู่ด้านใน ฟาบเข้าไป อ่ะ แล้วก็จะมีรูน็อตนี่ พอดีสองข้างฝั่งนี้ก็ไข อ่ะ รูปเป็นร่างป่ะ โอ้ เรียบร้อย โอเค เรามาเริ่มเช้าวันใหม่อีกวัน เพราะว่าเราก็จะแค่ประกอบให้ดูนะว่าโอเคมันเป็นเป็นขึ้นมาเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โปรดสังเกตว่าผมติดขาตั้งมันใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่นะเขาส่งมาให้แทน เพราะว่าของเก่ามันไม่ครบนะครับ ทีนี้จับมันตั้งขึ้นมา เนี่ยเป็นเคสแบบ ด้านหน้าเนาะ ด้านข้างสังเกตว่า ยังไม่ได้ติดอะไรเข้าไปนะครับ แล้วนี่ก็ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตต่างๆที่แหลมออกมาจากบอร์ดนะ อ่ะ อันนี้เป็นแผงข้างตัวที่หนึ่ง คืออันนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เขาให้ประกบด้านนี้ น่าจะเป็น อันนี้ โอ้โห ประกบกึ๊บ ง่ายๆเลย เจ๋วอ่ะ นี่นี่นี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่มีชิ้นนี้จะต้องใส่เข้ามา มันเหมือนเป็น บานพับนะครับ บานพับ เห็นไหมมันจะมีอย่างเงี้ย เป็นบานสวิงอ่ะ เหมือนฝาประตู ซึ่งตรงนี้ก็มีล็อกอยู่พอดีเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเราจะสามารถเลือกได้ว่า เออ อยากให้มันอยู่ตามใช่ไหม ถ้าอยู่ต่ำก็ใส่ตรงนี้ ปั๊บ อ่ะ พอดี ถ้าอยากให้มันอยู่สูงก็ ขึ้นมาสูง อ่า เขามีรูน็อตให้ยึดก็ยึดซะหน่อยแล้วกันนะ เรียบร้อย อันนี้ต่อไปน่าจะเป็นอันชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ คือ side panel ด้านนี้นะครับ เนี่ยมาเป็นกระจกเลยทีเดียวนะ Temper Glass Fragile นะจ๊ะ แตกได้นะจ๊ะ เวลาใส่ก็ต้อง ระวังนะจ๊ะ ด้านหลังของมันเนี่ยจะเห็นว่ามันมีด้านที่มันมีเขี้ยวอยู่เนาะ ไอ้ด้านที่มีเขี้ยวเนี่ยคือบนกับล่างนะครับ จึ้งเข้าไป เฮ้ย มันดี มันพอดีเลย เจ๋งอ่ะ เป็นรูปเป็นร่างเป็นอันเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าแบบว่า side panel ของเขาหรือว่าตัวเอ่อ ดีไซน์โดยรวมของมันอ่ะ มันจะเต็มไปด้วยแบบรูห่วงอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันมี accessory เสริมอะไรได้ customize ได้เยอะแยะนะครับ เช่น คุณจะทำตัวแขวนเอาไว้แขวนแบบหูฟัง แขวนเมาส์ แขวนคีย์บอร์ด อะไรอย่างเงี้ยยังได้เลย มันดูแบบ สวยหรูดูดี ลงตัวโคตรๆ คือเอาจริงๆนะสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็เป็นเคสคอมที่แบบว่าดูดีมีสไตล์มากเลยทีเดียวแหละ คือมันให้ความรู้สึกแบบ คือแค่เริ่มขึ้นมาการที่คุณได้ประกอบอะไรแบบนี้แม่งก็เหมือนเป็นเกม puzzle อะไรเกมหนึ่งอะคุณจะหยิบชิ้นส่วนไหนมาประกอบเป็นยังไง ผมคิดว่าประสบการณ์ในการประกอบคอมพิวเตอร์ของตัวเองเนี่ยทุกคนควรจะมีอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งนะ การที่เราได้เล่นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราทำเองทุกชิ้นส่วนขึ้นมากับมือเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณทำคลอดอะไรสักอย่าง แล้วก็ออกมานี่คือ ลูกของเราอะไรทำนองเนี้ยนะ พอพูดถึงเรื่องดีไซน์ ดีไซน์ก็มินิมอลดูแล้วแบบว่าเออสวยดีนะ แล้วก็ตกแต่ง customize ได้เยอะด้วยนะ ผมว่าข้อดีมันมีหลากหลายมากเลยอะทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องการประกอบนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีความรู้อะไรมาก่อน หรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลย ถ้าผมประกอบขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างได้นะ คุณก็ทำได้เหมือนกัน และต่อให้คุณไม่รู้วิธีทำนะครับ tutorial ในช่อง YouTube ของ Cooler Master ก็มีนะ มีทั้งเวอร์ชันสั้นเวอร์ชันยาวเลย คุณไปดูได้เลยว่าวิธีการทำอย่างละเอียดมันเป็นยังไง อุปกรณ์ที่เขาให้มาในชุดเพื่อใช้ในการประกอบเนี่ย ก็มีค่อนข้างจะครบถ้วนกระบวนความน็อตเนิร์ดอะไรก็มีให้มาครบนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น accessory ที่เจ๋งดีสำหรับใครที่มองหาเคส พี ซี ที่แบบว่าสวยแข็งแรง ดูดี customize ได้เยอะ แล้วก็มีลูกเล่นในความแบบเรียบเรียบของมันนะ ผมว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะ เอาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Cooler Master Qube ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ สิ่งที่ผมสัญญาไว้ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสเนาะก็คือ แก้วเก็บความเย็น Cooler Master ตัวนี้นะ ตั้งใจว่าจะเอามาแจกในช่วงเป็นของขวัญปีหมงปีใหม่อะไรต่างๆนะ แต่ตอนนี้ฤกษ์งามยามดีจะเอามาแจกแล้วเนี่ย ก็ขอคิดกิจกรรมเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ เจ้าตัวเคส Cube ห้าร้อย เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันเป็นเคส พี ซี ของ Cooler Master เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ กิจกรรมที่เราจะแจกเจ้าตัวแก้วเก็บความเย็น Cooler Master เนี่ย ก็คือ ให้คุณคอมเมนต์ลงไปใต้วิดีโอว่าคุณใช้ accessory หรือว่าอุปกรณ์ใดของ Cooler Master บ้าง แล้วก็ชื่นชอบอะไรของมันนะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอ แล้วคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจผมที่สุด เดี๋ยวผมจะจัดส่งเจ้าแก้วเก็บความเย็นใบนี้ไปให้เป็นของที่ระลึกขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Cooler Master ที่มาสนับสนุนวิดีโอตอนนี้ด้วย อย่าลืมไปสนับสนุนแบรนด์นี้เขาเยอะๆนะ แบรนด์คนคูของช่องคนคูครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ